สบายดีทุกคนเด้อเนาะยินดีตอนทับทุกคนข้าสซูซองอามาพีเคพีชแนลคือกาวเนาะวันนี้เหา่าืันนี้เห่ายูไฮทุกคนมามาเกี่ยวขา้าวเนาะแล้วก็เห่าเกบม,มักแตงมาเห่าซอกคองคิมตอนนี้ฮอดเอ่อฮอตข้าเที่ยงแล้วเนาะฮอตเด็ดฮอนสุดตอนนี้เห่าสิงลงไปทําอาหารแล้วก็กินยูสวนเนาะตอนนี้เห่ายูสวนยูไฮเนาะตอนนี้เห่าสิคุนมันแก้วทุกคนคนไทยเขาเอานินอย่างต่อ มันยังวะมันแก้วบ่แม่นมันแก้วคนไทยเขาเอิ้นมีอ nice. ีกคิวนะบ่แม่นนะเอิญจะได้หุบ่าห sure, ่วงลิงี่ะมันเนี่ยทุกคนไทยไทยเขาไทยเขาห้องจะได้หุ้เบิ้งใบนี่มันแก้วเขาเอิญมันแก้วบ๊วย มันน่าจะมีอีกสื่อน,นะโอ้สองสามอันคิดกันโอโ้ยาย่จังว่ะเมนี้มาเกี่ยวข้าวมากับอาาเนาะอาาอากิโนด่ดีๆนะอยาให้เขาเหนืออ่อาหารอะไรอ่ะมันแก้วเหรอ ใหญ่อยู่นะใหญ่อยู่เอ,อตบงอ,อันนั้นคนุคุคันไหนอ,อ,อันนั้นแหละค้างอยู่แขนนะโตบง <laughs> โอ้โอ้ญ่ใหญ่ถอยคุดทั้งนั้นอีกมไหมคถย

มันเขาเอิญบัวหิมนะเนาะอันนั้นมันบอ่อมันมีอีกอันหนึ่งบัวหิมนะะมันรสชาติคล้ายๆคือคืออันนั้นแต่ว่าสีวานกว่าอันนั้นแล้วก็สีแซบกว่าตัวนั้น,น,น,นตัวนี้นะกินแล้วสดชื่นเลยเยน็ยนๆกรอบๆตัวนี้มันมันแซบกว่านนบัวหิมะแต่ว่ามันไปนำ้ำไปนำ้ปนำแต่ละคนแต่ละบุคคลเนาะว่ามากรสชาติแบบใดสำหรับค่อยค่อย ตะกีเขาคิดว่าบัวหิมะเบื้องแดงๆเหลืองๆคือเสียบเสียไปกินมันก็มันบ่แซ่บสามตัวนี้เนาะมันแก้วสันมันบ่ <c oughs> นค่อยได้โอ้ตัวนี้ใหญ่แฮงมันแก้วมันกยยแก้วโตัวหนี่ใหญ่แฮงยาวสุนเนาะคนลาเอิ้นมันแก้วคนถักเป็นอยังบ่พหู โอ้โอ้โหโอ้ยยายเธอว่ะสองอันนอะของแท้สองคือกับสองเล็บเฮาคุดอันนี้ยายเธอไงวะเอาเกี่ยวตัดเอาเอาไปแทกยูนาบ่สามหน้าเลยว้าวสองอัน ยี่ย้ายา <ไง S 1> เลยโอ้โลนึงเลยได้เนะนักถึงนักว่ะอันนี้คือหวานแล้วก็แซบ่บเย็นเย็นกรอบๆเลยอันนี้นะเวลาให้เวียงเมย์กินแบบนี้สดซึนหายเมยมันแก่เด้อฮึออือคุณตาอต้วนี้มีบ่้มีเท่าน้าเข้าวัน ที่เขาแล้วน uh, ี่ค uh, ือสิวานสุดนหนึ่โอ้ตัวนหนึ่งก็ใหญ่แต่ว่าตัวนี้ยูุ่๊กหน่อยหนึ่งเนาะมาคอยใหญ่ตัวนี้ปักมือหนาเอาเกินมือไหมเดี๋ยวออกว่าแ้วมันสิจางมันบหวานทุกคนฟังไว้ฟังไว้โอเคนี่ตอนนี้ค่ะก็ ได้มักแ,งแกงแล้วก็มันแก้วนะเนาะเขากำเพือนกำเพือนกับยุ่ยเตียงเขาเนาะเดี๋ยวนี้คือมันแก้วหมดเลยดินที่แตกนี่เนาะทุกคนดินที่แตกนี่ <Okay. S 1> เป็นแตกแตกจากอันมันแก้วหมดม่บดินแตกแไวนีข้างในมีเลยเนาะนั่นแหละ ย้อนว่าอันมันแก้วญายเราเหมือนกระแตะนี่มันอยู่ทั้งนั้นนี่มน,น,นี่เห็นบอสนี่แต่ว่าเฮายังบุกพูดเลยเนาะเไม่จะพูดเดี๋ยวบุดจะอกินกินมือละน้อยไม่ายเนี่ยอันนี้แตกอันนี้แมนโมดแต่ละต้นเรากินมือละน้อยมือละน้อยฟางไว้แตกงวอเลยเอาไปใส่ซองหน่อยยิ่งใหญ่เลยโอ้ยไม่ต้อ หลังจากที่เราสิลงมากินข้าวเที่ยงนะค่ะก็สิเอานี่มักซีดามักซีดาที่เขาปลูกจักปีว่ะหรืะหลายปีเติบแต่ว่ามันทางในมันจิมีจิมีบาดน,นะทุกคนอันนี้เป็นเป็นมักซีดามักซีดาอย่างก็ต่างประเทศอาคาน้อยเอามาปลูกเนาะอันนี้ ดีกินแล้วแต่ว่าเขาเก็บนอดเดียวตัวนี้มันจ่าส้มๆหน่อยหนึ่งทุกคนแต่ว่ามันซิเป็นบ้านนะทุกคนซิเป็นบ้านแล้วหนาวหมดส่วนลายมันอยากซืบต,ตัวนี้ตัวนี้หวานนะตัวนี้นี่อันนี้ยังยังยังน้อยอยู่ยังน้อยอยู่มีบัวลายแล้วเก็บกินมดตัวนี้ยังน้อยอยู่

มันยังบกแกดีี่ข้างนี้อไปสร้างนะพอแล้วก็ไปส่วนเหมือนนี้เขาซื้อค่าไกล้กินนี่นี่นี่น,นี่ตัวนี้แหละเขาซื้อค่ากินเนี่ยโตโตยุคอมีสีขาวนี่นะตัวนี้แหละกำลังเป็นผู้บ่าวน่อยอยู่เลยเซตเซตเซต ได้ก e ินแล้วเคดี่ต้มไก่กินส่วนหลายไก่ไก่อยู่นี่นะทุกคนเขาไ่ได้ให้อาหารโดนหรื่เนล่าไก่พู๋ไก่พู๋นี่พวกนี้ส่วนหลายเป็นสิไก่เป็นไก่ป่าหมดแล้วเนาะมันเป็นนอนอยู่เป็นนอนอยู่ต้นไม้สูงๆฮนมันเป็นนอนอยู่ต้นไม้สูงๆเนาะเป็นนอนอยู่ทงต้นนี้ ต้นมักเดื่อว,ว่าต้นนี่แล้วก็ต้นนี่ต้อนอยิวมันเป็นนอนสองต้นนี่โอ้กลายเป็นไก่ป่าแล้วจะเป็นไก่แม่เลี้ยงไว้ก่อนเซตเซตถึกอากีน้อยจับแล้ววันนี้ <c oughs> <c oughs> มากับอากีน้อย ไก่เดียวเนาะอยากกินแต่ไก่เกี่ยวข้าวเมื่อยก็เลยสิแกงไก่กินเต้ยสิกินเจียวมุนวะอืมตามไหมเมียปากถึงให้ดูเนี่ยโดนเนี่ยนี้จีจ้ะจ้ะ อืยังไงหม่องเขาแสบแสบยี่เหลียงตดยาอะี้อยู่นะทำหนังอาบุปผ่วเขา 我都不懂，咱娘们又不那啥，嗯，要时还咱们婆娘们啊，你，嗯，嗯，你别别在那边叫，别不就上去，你去了，嗯，人家去的话，是不是干了，我就商量，超过了一天，第二天去的。